สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ใส่แว่น ใส่แว่นครับผมเนาะ ไปไหนบ่ได้ ไปป่ามาโดนไอ้ผึ้งต่อยครับผม แตนแตนแตน โอ้ ตาปิดครับ วันนี้ตาปิด โดนไอ้ผึ้งต่อยครับผมเนาะ บ่ได้ไปป่าไปทำคลิป บ่เสร็จสักกำครับ ต่อไอ้ตั๋วผึ้งต่อยครับผมเนาะ เลยปิ๊กมาบ้านครับผม ครับ ไปกับพี่ทัพครับผมเนี่ย ไปกับพี่ทัพ เดี๋ยวไปผ่อแม่บ้านกิ๋นข้าวครับ ผมกิ๋นบ่ได้ ผมปวดเนาะ กิ๋นข้าวบ่ฮ้องกั๋นเหียเลย กิ๋นข้าวกับหยังน้อง กิ๋นข้าวอะไรล่ะ
แก๋งผัก
แก๋งผักครับผมเนาะ วันนี้กิ๋นข้าวนะ แก๋งผัก
ผักเชียงดา
ผักเชียงดา กิ๋นข้าวบ่ฮ้องกั๋นเลยอะเนาะ วันนี้ไปป่ามาตึงพี่ทัพ พี่ทัพวันนี้ก็พักร้อนนะ พี่ทัพวันนี้ก็พักร้อน บ่ได้ไปไหนอะ เอาทักทายกันนะ อันนี้พี่ทัพวันนี้พักร้อน บ่ยอมไปไหนเลยวันนี้ ครับ พอดีผมไปป่ากับพี่ทัพปิ๊กมาแผวก็โดนต่อต่อยแก่นต๋า พี่ทัพบ่ได้ไปไหนเนาะ <coughs> ก็พอดีไปได้ยามาครับผมเนาะ เดี๋ยวผ่อตั๋วยาครับผมเนาะ นี่ยา นี่ยาครับผมเนาะ ไปเอายามา พอดีไปโรงพยาบาลมาครับผมเนาะ ต่อต่อยได้ยามาครับผมเนาะ จะได้เป๋นยา โอ้ เต็มถุงมาครับผมเนาะ ยาฮักษา ก็มันมี มันจะเป๋นแผลเนาะ มันต๋ามันปิดก็จะมีไอ้สำลี แล้วก็นี่เป๋นยาอย่างนั้น เดี๋ยว ยาล้างอาหารนี่กิ๋นนะ ให้กิ๋นนะ เดี๋ยวผ่อยา นี่เป๋นน้ำเกลือครับผมเนาะ น้ำเกลือเอามาล้างตัดข้างๆ แผลมันปวดเนี่ยครับ เป๋นน้ำเกลือ ได้จากโรงพยาบาลมาครับผมเนาะ น้ำเกลือเนาะ นี่เป๋นยาอย่าง นี่เป๋นยาแก้แพ้เนาะ อ๋อ นี่นะ หมอเปิ้นจะเอายาแก้แพ้มาครับผมนะ ยาแก้แพ้เฮาคือกิ๋นมันก่อนมันเสพครับ มันบวมมันตรงต๋าพอดีครับผมเนาะ แน่น ฮะ ต๋ามันปิดไปเลยครับผมเนาะ มันโดนพอดีอะ เลยกิ๋นยากั๋นไว้ก่อนเนาะ นี่เป๋นยา แก้ปวด
แก้อักเสบเจ้า
แก้อักเสบนี่เป็นยาแก้อักเสบเป็นยาแก้อักเสบครับผมเนาะ พี่รับมากินยาแก้สักเม็ดเนาะ โอ้บ่เอาอ่ะอันนั้นก็ อันนั้นพี่ทับก็โดนเมียต่อยครับผมเนาะผมเป็นผึ้งต่อยอันนั้นเมียต่อย <laughs> พอยังอ่ะ ได้เจ็ดอยู่ก็ได้เจ็ดเอาแผลตัวนี้ออกเลย เดี๋ยว ให้ล้างมือก่อนเดี๋ยวเอาให้หมอประจำหมู่บ้านของผมเนาะเดี๋ยวเนาะ เดี๋ยวทำแผล อันนี้เป็นแผลครับพอที่ ผึ้งมันต่อยครับผมเนาะ ผึ้งต่อยตรงนี้แล้วก็ ผมก็หนีผึ้งครับไปโดนไม้จิ้มครับที่พอดีครับผมเนาะดีโดนแกตาครับผมเนาะดีตาเสียครับผม เพราะตรงนี้มันผึ้งต่อยตรงนี้และนี่โดนไม้ครับผมเนาะโดนไม้ หนีผึ้งครับผมเนาะไปโดนไม้ครับผมไม้เสียคนนี้พอดีครับผม เลยบวมขึ้นมาครับผมไปได้ยามาครับผม ยามาเดี๋ยวก่อน นี่เอาแกะล่าง ยายังไม่กินเลย
หืม
เนี่ยนะเอา นี่เป็นน้ำเกลือครับผมเนาะน้ำเกลือเอามาล้างทำความสะอาดที่มีรอยแผลครับผมรอยแผลไหม้ ผึ้งนะครับผมเนาะไหม้มาเสียบ เล็กมาหน่อยดิ แกะก่อนแกะตรงนี้ก่อนมันยังไม่ได้แกะเลยแล้วมันจะนั่งได้
อืม ลองชัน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 
เมื่อได้ไว้แห้ง
ลองไป
เมื่อได้บริเตอร์ เป็นพยาบาลอย่างไรอ่ะ
เดี๋ยว
นี่ครับผมเนี่ยจะมีรอยแผลเนาะนี่ฮะมีรอยแผล
โอ้ยไม่มาค่ะ
หมอนี่ใจข้างเดียวครับมือใจข้างเดียวอะโอ้น้ำเนี่ยเฉยๆมันดีก่อนนะ หมออารมณ์ดี
ดีแล้ว ทำไมมันออกอยู่บ่
อะไรก็ต้องใช้ตัวนั้นก่อน ถ้าตัวแห้งซับไป นี่ เอาตัวนี้ก่อนตัวนี้ก่อน
มันออกติ๊กๆอ่ะอ๋อ โอ้
มันเลียดออกอะ
อืม
เอาตัวสำลีตัวใหญ่นี่ใส่เช็ดเนาะ โอ้ย อันนี้ซับกลางนี่งานเนี่ยกลางหมอ หมอเป็นวัดมาล่าวัดปฏิกันแท้กะ
อืม ล่างไปตั้งนาน
หมอไม่ต้องกลัวผมมาใกล้
กลัวสิ
ๆไม่กลัวเนี่ยไม่ต้องกลัว เจ็บตาว่ามีพิษมีภัย นั่นโอ้หมอเจ็บมือเขียวจะฆ่าผมตายนะอ๋อ
ก็มันมาถึง มันใจ
หมอเล่าไข้วัดมาติดกันก็หายใจนั่งแพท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  โอ้ยเสร็จแล้วเหรอ
แล้วค่ะ
เสร็จแล้ว
เรื่อยๆๆ
แดดมันร้อนเราต้องใส่แว่นนะเนาะ
ก็
โอ้ยอ๋อเสร็จพอดีครับผมเนาะทำแผลเสร็จพอดีครับ
ไม่ใช่สามอันแล้วนะเนี่ย
เนาะอ๋อ
สามอันก็30
หมอเนี่ยประมาณกี่วันจะหาย
เดือนหนึ่ง
โอ้โหตายก้อนตายก้อนถ้าเดือนนี่ตายก้อน ครับหมอเป็นอารมณ์ดีนะประมาณสักกี่วันกี่วันนะผมเนาะ ช่วงนี้ต้องพักก่อนครับเนาะผมต้องพักออกมาได้ครับผมนะมันตอนนี้ยังมีแผลยังเจ็บอยู่ครับผมเนาะ มีแผลอยู่ ครับเดี๋ยวคลิปหน้าไปกันใหม่ครับผมเนาะเดี๋ยวพอดีแผลหายแล้วครับปะกันครับผมได้ครับผม
ไรอ่ะ
เดี๋ยวต้องจัดยาเนาะยา นี่เนาะ